สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Frame Channel นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวทั้ง 9 อาชีพเลยนะครับผมสำหรับใครที่ยังตัดสินใจว่าจะเล่นตัวอาชีพไหนไม่ได้คลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคนแน่นอนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับในช่องผมเนี่ยนะครับใกล้ถึง 100,000 sub แล้วช่วยกันกดนะครับ Subscribe ให้ถึง 100,000 ด้วยนะเอาละครับ เราไปชมกันเลย
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยนะครับว่าทุกอาชีพเนี่ยมันมีความสนุกในตัวมันเองหมด อันนี้เป็นเพียงแค่คำแนะนำจากผมเท่านั้นเองนะครับ ผมไม่ได้ตัดสินว่าอาชีพไหนอ่อนกว่าใครนะครับ แค่อยากจะบอกในมุมมองของผมที่เคยเล่นมาทั้งหมดเท่านั้นเอง อยากจะแนะนำให้กับคนที่เล่นใหม่ได้เล่นง่ายนะครับ เอาเป็นว่าเราไม่ดราม่ากันแล้วกันเนาะ เรามาเริ่มที่อาชีพที่เล่นง่ายที่สุดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสายฟรีหรือว่าสายเติม สายฟรีเนี่ยก็สามารถไปได้ไกลใช้ของน้อยนะครับผมสามารถหารายได้ได้จากตัวอาชีพนี้เลย หรืออาจจะเป็นสายเติมเล่นง่ายมากๆในช่วงแรกนะครับผมอาจจะมาปั้นหาของก่อนแล้วค่อยไปปั้นอีกตัวหนึ่งนะครับเพื่อเป็นตัว late ก็ได้ Gladiator เนี่ยมันมี buff แบบครบเครื่อง ไม่ว่าจะเป็นตัว buff เพิ่ม damage นะครับ buff ถึกเนาะ heal ก็มีนะครับ debuff ใส่ศัตรูก็มีแถม skill ในการโจมตีเนี่ยก็กว้างนะครับผมแล้วก็รวดเร็ว เป็นอาชีพที่ค่อนข้างที่จะโกงมาก แล้วก็อยู่ในชุดของ armor นะครับลงดันเนี่ยฝืนลงได้ไกลมากใช้ของฟรี G9 เนี่ยลง 120 จบนะครับอาชีพนี้อาชีพอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่จบทรมานด้วยนะ แต่ Gladiator เป็นอาชีพที่สบายมาก แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยจะมีดันแจนะครับดันแจเขียวจะเป็นดันที่ drop หิน ซึ่งเอาไปตีบวกประดับนะครับหินเนี้ยจะราคาดีมากและ Gladiator เป็นอาชีพที่ฟาร์มได้โอเคที่สุดในช่วงแรกเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่หาตัวเล่นนะครับผมแบบง่ายที่สุดเลยในตอนแรกแบบใช้งบไม่เยอะ หรือว่าไม่ใช้งบเลยก็เป็น Gladiator เลยนะครับอาชีพต่อมาก็คือตัวอาชีพ Force Shielder Force Shielder เนี่ยมันเป็นตัวอันดับหนึ่งเลย ถ้าหากว่ามันไม่มี Gladiator นะแต่ทีนี้มันมี Gladiator แล้วผมเลยให้มันอยู่ในอันดับที่2นะครับในอาชีพที่เล่นง่ายมากที่สุดนะครับคือตัว Force Shielder มันเป็นตัวที่อึดมากๆ ไม่ว่าจะลงดันแบบไหนนะครับ Force Shield เนี่ยสามารถลงได้หมดแต่อาจจะนานหน่อย เพราะว่าตัว damage ของ Force Shield เนี่ยมันจะไม่มีในช่วงแรกๆนะแต่สามารถทำมาเพิ่มเติมได้ เมื่อทำ damage มาเพิ่มเติมได้แล้วเนี่ยนะครับมันมีทั้งความอึดนะครับผมแล้วก็มีทั้ง damage ซึ่งจะสามารถเล่นได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นต้นเกมกลางเกมหรือว่าท้ายเกมเราจะเห็น Force Shielder ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ใน ranking ไหนๆแต่ถ้าเวลาลง dungeon คุณผู้ชมหงุดหงิดเรื่อง damage เนี่ยก็ไปเลือกทาง Gladiator ก็ได้ แต่ถ้าชอบแบบยืนได้นานๆไม่กดอะไรเยอะมากตัว Force Shielder เนี่ยเป็นตัวเลือกเหมือนกันนะครับผมมันจะมีคำที่ว่า dungeon เนี่ยจำกัดลง 2 ชั่วโมงใช่ไหม Force Shielder ลงได้เรื่อยๆ จน 2 ชั่วโมงก็ยังไม่ตายนะครับต้องบอกว่าการตายสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ทำให้ท้อนะครับถ้าเล่น Force Shielder มาแล้วเราไม่ตายเนี่ยเราไม่ท้อแน่ๆนะครับแค่ต้องทำของเพิ่มนี่ก็เป็นลำดับที่2นะครับสำหรับอาชีพที่เล่นง่ายมากๆ อาชีพต่อมาก็คือ Blader นะครับที่ผมให้ตัว Blader อยู่อันดับที่ 3 ก็เพราะว่าตัว Blader เนี่ยจะเสียเปรียบทาง Force Shield แล้วก็ Gladiator ในเรื่องของการโจมตี มอนเป็นหมู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม dungeon ไหนก็ตามจะมีมอนเยอะใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยเราก็จะเสียเปรียบตัว Gladiator แล้วก็ตัว Force Shielder โดยเฉพาะดันแจเขียวแต่ถ้ามันเป็นดันเล็กๆ หรือว่าดันอื่นๆ ที่แบบเงื่อนไขไม่เยอะตีบอสจบ ตัว Blader เนี่ยจะเป็นตัวที่จบดันได้ไวมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดันท่าต่างๆ Blader ก็เป็นที่นิยม แล้วสามารถเล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมกลางเกมจนถึงปลายเกมนะครับอย่างคือมันเท่มาก แต่ของมันก็แพงมากเหมือนกัน ตรงนั้นก็ไม่ได้เป็นที่น่าตกใจอะไร เพราะว่าถึงมันจะของแพงเราของไม่ถึง มันก็สามารถฝืนลงดันต่างๆ ได้นะครับ เพราะว่าตัว buff เนี่ยมันค่อนข้างโกง buff บวก damage นะครับ buff หลบต่างๆ คือ buff หลบแบบสมบูรณ์ด้วยนะ ไม่สามารถตีได้คือถอดชุดชุดโป๊ไปเลยเนี่ยบอสก็ตีเราไม่โดนนะครับ มันเลยเป็นตัวที่สามารถลงดันแบบข้าม tier ได้เลยนะครับ แต่ก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดมานะครับ ตัว Blader เวลาลงดันอย่างการเคลียร์มอนเยอะๆอย่างดันแจเขียวเนี่ยมันก็จะเสียเปรียบทาง Gladiator แล้วก็ตัว Force Shielder ซะมากกว่านะครับแต่ตัว Blader เนี่ยมันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งเวลาที่เราอยากจะตีมอนเป็นหมู่ใช่ปะคุณก็สามารถแปลงร่างเป็น Bat หนึ่งมันจะบวก critical damage ตั้ง 20%แล้วก็สามารถใช้ skill ขั้นทานเนี่ย combo บอลเป็นหมู่ได้นะครับแต่เวลาเราแปลงร่างเป็นขั้นหนึ่งเนี่ยคือตัวเรามันจะบางมากกว่า Battle 3นั่นเอง ตรงนี้ก็จะเสียเปรียบไปนะครับ ต่อมาอาชีพ Warrior นะครับ จริงๆ อาชีพนี้หลายๆ คนอาจจะมองข้ามไปนะ ผมมองว่ามันเป็นตัวที่น่าเล่นเหมือนกัน เพียงแต่ตัว buff ของมันเนี่ยนะครับไม่ได้เยอะเหมือนกับตัวอาชีพอื่นๆเขาหลายๆ คนก็เลยเลือกที่จะไม่ได้เล่น แต่ตัว Warrior เนี่ยอย่ามองข้ามนะ มันเป็นตัวที่แรงมากนะครับ ต้นเกมกลางเกมปลายเกม ตัวนี้คือ damage แบบสุดเหมือนกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัวอาวุธเนี่ยของถูกมาก ยิ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมเนี่ยเล่นสายฟรีแล้วชอบฟาร์มเนี่ยจริงๆตัว Warrior ก็เป็นทางเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ เราสามารถเล่นได้แบบยาวๆ สามารถหาของมาใช้ได้แบบถูกมาก อีกอย่างคือมันใช้แค่อาวุธ 1 อัน อย่างอาชีพอื่นๆเนี่ยมันจะใช้ 2 อาวุธเลยนะครับ เห็นไหมอย่าง Blader ใช้ดาบคู่ อย่างนักธนูนะครับใช้โอบกับโอบ อย่างนักเวทใช้โอบกับโอบนะครับ Force Shield ใช้ดาบกับโอบอย่างเงี้ย คือตัว Warrior เนี่ยมันใช้แค่อาวุธเดียวซื้อแล้วจบนะครับ ซึ่งมันของถูกเหมาะกับสายฟรีเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าจะแปลงร่าง Bat 1 Bat 2 Bat 3เนี่ยคือตัว Warrior เนี่ยโดดเด่นทั้งหมดเลย เพียงแต่ที่คนไม่นิยมเล่นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัว buff ของมันนั่นเองนะครับ จริงๆ ตรงนี้ถ้าคุณผู้ชมยอมรับเรื่อง buff ของ Warrior ได้เนี่ย Warrior ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันนะครับ ส่วนอาชีพอื่นๆนะครับอย่าง Frost Archer Wizard Frost Blader Frost Gunner แล้วก็ Dark Mage เนี่ยจะไม่ค่อยเป็นมิตรกับคนที่งบน้อยหรือว่าสายฟรีในช่วงต้นเกมนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่2นะครับผมหรืออาจจะเป็นตัวหลักที่เอามาเล่น แต่อาจจะต้องหาตัวแบบฟาร์มมาก่อนในช่วงแรกนะครับ อย่างที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ว่าเล่นตัวฟาร์มก่อนเนาะแล้วค่อยทำอีกตัวหนึ่งมาเป็นตัวหลักก็ได้นะครับในช่วงแรกเนี่ยครับพวก Dark Mage Frost Gunner Frost Archer Wizard เนี่ยแล้วก็ Frost Blade คือตัวมันบางมาก เวลาลง dungeon นะครับแล้วฝืนลง dungeon นะครับยังไงเราก็ต้องไปลงนะครับอย่างน้อยก็ทำ quest แหละ ซึ่งมันยากมากนะครับอย่างเช่นถ้าเราใช้ของฟรีนะครับ G9 ที่มันแจกมา แล้วเราไม่ได้มีของอะไรเลยที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับก็คือเป็นตัวแบบฟรีๆล้นๆไปเลยเนาะเอาไปลงดันนะครับยกตัวอย่างเช่นแค่ดัน 110 เนี่ยตัว Frost Blade นะครับอาจจะผ่านบอสไม่ได้เลยนะครับผมอาจจะผ่านได้นะครับถ้ากดมือรู้ mechanic ของมัน เพราะว่าตัว debuff หรือว่าตัว buff ของ Frost Blade เนี่ยมันเยอะมาก คุณผู้ชมก็อาจจะงงได้ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆส่วน Frost Gunner นะครับตัวบางมากขนาดใส่ Six Metal ที่บวก 15 ทั้งเซตนะครับดัน 110 ในตอนช่วงเลเวล 120 ของตัว Frost Gunner เองเนี่ยอาจจะยังไม่ไหวเลยทีนี้ Dark Mage ก็พอๆกับตัว Wizard เลยก็คือตัวบางนะ Frost Archer มันก็พอๆกับตัว Frost กันเลยก็คือตัวบาง แต่ทีนี้ถ้าถามว่าถ้าอยากจะเล่นตัวเดียวไปเลยอย่าง Frost Gunner Dark Mage Wizard Frost Archer Frost Blade เนี้ยผมเล่นไม่ได้หรอ เล่นได้ครับจริงๆเล่นได้ เพราะว่าภายในเกมนี้มันมี dungeon ที่เราสามารถที่จะเลือกลงได้อย่างอิสระ เพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยมันมีค่าหมดเลย เพียงแต่ว่าที่ผมยกประเด็นตรงนี้มาก็เพราะว่าในการฟาร์มในช่วงแรกเนี่ยแน่นอน dungeon อื่นๆเนี่ยมันมีมูลค่า แต่ว่าดันแจเขียวเนี่ยมันจะมีมูลค่ามากที่สุด และอาชีพที่ฟาร์มสบายสุดเลยก็คืออาชีพที่ผมพูดไปเมื่อต้นคลิปเนาะนั่นเลยทำให้อาชีพเหล่านั้นอ่ะสามารถหารายได้ แล้วก็หาต้นทุนในการทำของเนี่ยได้ดีกว่าอาชีพอื่นเขา เวลาลงดันแจเนี่ยต้องบอกว่าโคตรลำบากเลยนะครับกว่าจะผ่านแต่ละ wave ละ wave หนึ่งได้ อย่างหนึ่งคือโดนมอนลุมตัวบางตายคา dungeon ดันแจก็ไม่คุ้มนะครับซึ่งแนวทางของผมเลยก็คือเราเนี่ยจะปั้นตัวที่แบบฟาร์มง่ายมาก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยมาเล่นตัวที่เราอยากเล่นทีหลัง ซึ่งในการเก็บเลเวลในอาชีพที่เราอยากเล่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องยากอะไรแป๊บเดียวก็ 100 169 เวลตัน 160 ได้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะเล่นจริงๆนะครับดันจงดันแจเขียวเนี่ยก็อาจจะต้องหาเพื่อนลงด้วยนะครับถ้าเราอยากจะเล่นอาชีพที่มันเล่นยาก แต่ถ้าหากว่าทุกคนมี skill ในการเล่นอยู่แล้วเนี่ยเราอยากเล่นอะไรก็เล่นเลย หรือว่าถ้ามีงบมากๆอยู่แล้ว อยากเล่นอะไรเล่นเลยนะครับอาจจะต้องศึกษา mechanic มันหน่อย ตัวมีของบางทีก็ร่วงใน dungeon ได้นะครับทีนี้มาถึงสาย sup กันบ้างนะครับก็คือตัว Frost Archer แล้วก็ตัว Wizard นะครับเริ่มที่ Frost Archer ก่อนเลย Frost Archer นะครับในช่วงต้นเกม damage เนี่ยมันจะไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับค่อนข้างจะเป็นในทางสาย sup ซะมากกว่ามี skill ที่ sup ให้กับเพื่อนร่วมทีมมี skill heal ต่างๆด้วยนะครับแต่ว่าในการที่เราทำของไปในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น Bat 2หรือว่า Bat 3เนี่ยยิงแรงมาก Bat 2คือยิงคนเลือดไหลเป็นน้ำเลยนะครับแต่ถ้ายิงไม่เข้าแปลงร่างเป็น Bat 3เนี่ยก็คือยิงแบบเลือดกระเด็นเลยนะครับทุกคนแต่ต้องทำของหน่อยนะ ถ้าอยากได้ support นะครับ Frost Archer ก็น่าสนใจ ต่อมานะครับ Wizard เนี่ยก็ support ให้เพื่อนร่วมทีมเหมือนกัน แต่ว่าจะโดดเด่นในเรื่องของ damage มากกว่านะครับตัว skill support ของตัว Wizard เนี่ยยกตัวอย่างเช่น skill เด้งเกตก็เป็น skill ที่สำคัญมากในการลง raid หรือว่าลงดันใหญ่ๆนะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ late game มากๆนะครับมี damage ที่จัดจ้านที่สุดเลยนะครับแล้วก็ตอนที่แปลงร่าง Bat 3เนี่ยไม่หาร damage ด้วยนะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือตัวมันบางแค่นั้นเองเล่นในตอนแรกเนี่ยทรมาน ไม่ว่าจะเป็นการลงดันต่างๆเนี่ยนะครับโอ้โหตายไม่รู้กี่รอบ แต่ว่าถ้ามีของในระดับหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่เคลียร์ dungeon ได้เร็วมากๆเลยนะครับผมถ้าหากว่า Frost Gunner มันไม่มา ต่อมานะครับอาชีพลูกรักของผมอาชีพพระเอกเลยนะฮะเพราะว่ามันเท่ครับนี่คือผมเลือกตัวละครเพราะว่ามันเท่เลย คือ Frost Blader เนี่ยนะครับมันเป็นอาชีพที่โคตร late game นะครับในตอนแรกมันจะยังไม่ได้โดดเด่นมาก Frost Blader เนี่ยมันมี debuff เยอะนะครับผมมี buff เยอะมากๆ แล้วก็มี buff ดาบทั้ง 3 ธาตุเลย ยกตัวอย่างเช่นนะครับเวลาที่Frost Blader อยากจะกด buff อึดเนี่ยก็ต้องเปลี่ยนเป็นดาบน้ำแข็ง อยากเพิ่ม damage ก็เปลี่ยนเป็นดาบไฟอะไรทำนองนี้นะครับค่อนข้างทำได้หลากหลายเลย อีกอย่างคือมันมี mechanic ที่ซ่อนอยู่นะครับหลากหลายเลย ถ้าหากว่าเรามีค่า Attack Magic สูงเนี่ยนะครับเวลาเราแปลงร่างเป็น Bat 1เนี่ยตัวเราก็จะ damage แรงขึ้นนะครับหรืออาจจะแปลงร่างเป็น Battle 2นะครับแทง skill 1แล้วติดใบคือความลับใน Frost Blader เนี่ยมันซ่อนอยู่เยอะมาก แต่ข้อเสียคือใครที่ไม่ชอบความยุ่งยาก Frost Blader ไม่ใช่ตัวเลือกของคุณแน่นอนนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเลย Frost Blader เนี่ยมันมี debuff นะครับผมที่เล่นใน GVG หรือว่า Nation War ค่อนข้างดีนะครับลดขาลดเลเวลลด Defense Rate นะครับผมใครที่ชอบสาย War ชอบสาย late game เนี่ย Frost Blader เป็นตัวหนึ่งเลยนะครับที่คุณควรจะเล่นแต่ไม่เหมาะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับต่อมานะครับผมอาชีพ Forge Gunner Forge Gunner เนี่ยก็เพิ่งจะเพิ่มเข้ามาได้ไม่นานนะครับแต่ก็เป็นปีแล้วล่ะสำหรับ Forge Gunner Forge Gunner เป็นตัวที่ตัวบางมาก เล่นในตอนแรกเนี่ยฝืนลงดันนะครับต้องบอกว่าตัว damage ก็อาจจะยังไม่มีนะครับผมตัวก็บางก็อาจจะจบมอนได้ช้า จบบอสได้ช้า ตัวนี้นะครับไม่สมควรที่จะเล่นในช่วงแรกค่อนข้างยาก แต่มันจะไปเล่นได้ก็ต่อเมื่อคุณมีของครบแล้วนะครับ อย่างน้อยชุด Sig Metal หรือว่าชุด Mithril เลยนะครับ พอเรามีของในระดับหนึ่งแล้ว ตัว Forge Gunner เป็นตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่เคลียร์ดันได้เร็วมากที่สุดใน patch ปัจจุบันนะครับ โดยการแปลงร่างเป็นทั้ง3เนี่ยมันจะบินเป็น Iron Man เลยนะครับ สามารถ auto ลงดัน สามารถฟาร์มดันวัวนะครับได้อย่างชิลเลย หรือจะดันแจดันธาตุต่างๆเนี่ย Forge Gunner ทำรอบได้เร็วมากๆในการแปลงร่างแค่ 1 ครั้งเลยนะครับ ตัว Forge Gunner เนี่ยมีตัว Critical Damage กับ Critical Rate ที่ค่อนข้างสูงมากโดยติดมาที่ Passive เลย ในการทำของเนี่ยต้องบอกว่าตัว Forge Gunner ทำแล้วคุ้มเลยนะครับ เป็นตัว late game ไม่ว่าจะเป็นตัว PVE PVP เนี่ย Forge Gunner ก็เป็นตัวเลือกที่ดีมาก ยิงคนแรง ยิงบอสแรงเลยนะครับ แต่ถ้าจะเล่นในตอนต้นเกมเนี่ยก็ต้องมีงบสักนิดนึงนะครับ ตัวต่อมาก็คือตัว Dark Mage นะครับ อาชีพนี้เนี่ยลักษณะมันจะเป็นสายเวทเหมือนกับ Wizard นะครับ แต่ว่าเป็นเวทมืดเนาะ แล้วก็จะเด่นไปในเรื่องของการใช้ debuff มี skill ที่รวดเร็วเหมือนกันนะ แต่ debuff ของทาง Dark Mage เนี่ยนะครับจะแตกต่างกับตัว Frost Blader นะครับ ส่วนตัว Dark Mage ถามว่า damage แรงไหมแรงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเทียบกับตัว Wizard แล้วเนี่ยก็ Wizard เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของ Bat 3แล้วก็ตีไม่หาร damage แถมตีเร็วกว่าด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตัว Dark Mage เนี่ยมันเป็นอาชีพที่บางบางบางกรอบมากๆเลยนะครับผม ตอนนี้คนยังสนใจอาชีพนี้น้อยอยู่ แล้วก็คนยังเล่นอาชีพนี้น้อยอยู่มากๆเลย ส่วนมากเขาจะไปตัดสินใจเล่นทาง Forge Gunner แล้วก็ทาง Wizard แทนนั่นเองนะครับแต่โดยส่วนตัวแล้วนะครับ ใครที่ชอบ GVG นะครับผมหรือว่า Nation War ตัว Dark Mage เนี่ยก็เป็นตัวที่น่าเล่นมากๆเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยเคยปั้นออกมาเอาไปเล่นใน Nation War นะครับต้องบอกว่ามันป่วนสุดๆเลยนะครับก็สนุกเหมือนกันนะสำหรับ Dark Mage สุดแท้แล้วแต่เลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเลือกอะไรไม่ว่าอาชีพไหนเนี่ยถ้าเราชอบมันก็สนุกทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็เป็นเพียงแค่คำแนะนำเล็กๆ น้อยๆจากผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ประมาณนี้หวังว่าจะเลือกอาชีพกันได้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ